แม่น้ำเคยเป็นแหล่งอารยธรรมที่ปัจจุบันใกล้จะสูญหายไป งานฝีมือยุคโบราณชาวเรือ และทักษะในการลากเรือขึ้นบกที่ยากเย็น ผมจะทำให้มันกลับมามีชีวิตใหม่ ผมเดินทางแข่งกับเวลา เพื่อค้นหาวิถีการดำเนินชีวิตของคนจีนโบราณ เดินทางล่องไปตามแม่น้ำสองสายหลัก ผมจะเผยให้เห็นถึงมรดกที่มีชีวิตของจีน การสูญสลายของหมู่บ้านต่างๆ พร้อมกับวัฒนธรรมประจำถิ่นเกิดขึ้นรายวัน ทำให้ผมต้องเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ก่อนที่มันจะสายไป ผมแฮร์รี่หยวน และนี่คือรายการ Route Awakening ในวันที่ฟ้าหม่นซ่อนเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองหนึ่งของจีน วูหาน ด้วยเหตุที่เมืองนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแยงซีเกียง จึงมีสะพานที่ก่อสร้างข้ามแม่น้ำที่ยาวที่สุดของจีนแห่งแรกอยู่ อันนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนเมืองนี้ สะพานถูกสร้างขึ้นช่วงปลายทศวรรษที่ 50 สะพานสองชั้นสร้างขึ้นจากเหล็กและคอนกรีต วูหานในปัจจุบันจัดว่าเป็นเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างจากเหล็กและแก้ว เมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้แม่น้ำแยงซีเกียง ต่างก็ได้ใช้ประโยชน์จากสะพานแห่งนี้ เมืองวูฮูตั้งตรงจุดที่แม่น้ำชิงงีและแม่น้ำแยงซีไหลมาบรรจบกัน ตั้งแต่สมัยโบราณ เมืองนี้ถือเป็นเมืองท่าทางการค้าที่สำคัญ และในศตวรรษที่ 19 ก็มีท่าเรือทางการค้าที่เป็นของชาวต่างชาติมาเปิดที่นี่หนึ่งแห่ง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในยุคที่แม่น้ำคาคั่งไปด้วยเรือมากมาย ผมอยู่ในวูฮู และด้านหลังผมก็คือแม่น้ำแยงซี ที่สำคัญไปกว่านั้น เรือเหล่านี้ก็คือเรือบ้าน หวังว่าจะมีคนให้ผมเข้าไปดูบ้านนะหวัดดี โอเค ผมขอขึ้นไปดูเรือหน่อยได้ไหม อ๋อ เรือลำนี้เป็นของคุณใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
โอ้โห นี่บ้านของคุณเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
นี่คือครัวขนาดย่อมที่คุณทำอาหารตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ฮะผมทำตรงนี้ล่ะครับ
อ๋อ โอ้น่าสนใจมากเลย
เออ
นี่ที่นอนคุณเหรอ
อ๋อใช่ใช่ โอ้ย
หยางชาวประมงเกษียณคนนี้เกิดและใช้ชีวิตอยู่บนเรือลำนี้มาตลอด งั้นคุณก็คือเรือหาปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้ว คุณโตบนเรือลำนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมโตที่นี่
แล้วคุณก็เกิดที่นี่ด้วยเหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อ บนเรือนี้อยู่กันกี่คนนะฮะ
อ๋อ7 คนนะครับ
เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเขา หยางใช้ชีวิตบนเรือลำนี้ และออกหาปลาด้วยเรืออีกลำหนึ่ง พวกเขาใช้แหในการลากอวนไปตามแม่น้ำแยงซี แม่น้ำแห่งนี้เคยจอแจไปด้วยเรือบ้านมากมาย แต่อีกไม่นานพวกเขาก็จะหายไป ครอบครัวหยางพร้อมทั้งครอบครัวบนเรือบ้านลำอื่นๆ จะย้ายขึ้นไปอาศัยอยู่บนบก ของเก่าแก่เช่นเรือบ้านไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะหายไปแต่อาชีพดั้งเดิมก็จะหายไปด้วย ที่ตรงนี้เคยคาคั่งไปด้วยเรือจำนวนมากและรูปปั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์ของนักลากเรือหรือที่ลากจูงเรือจากแม่น้ำซึ่งเป็นประเพณีที่สูญหายไปแล้วหรือไม่ก็เป็นเพียงสิ่งที่เราคิดไปเอง ผมจะออกไปตามหานักลากเรือตัวจริง ในการนี้ผมจึงเดินทางทวนกระแสน้ำขึ้นไปณจุดกึ่งกลางแม่น้ำแยงซีมีโครงการขนาดยักษ์ของจีนอยู่นั่นก็คือโครงการเขื่อนที่สร้างพาดซอกเขาสามช่องบนแม่น้ำไว้มันสร้างขวางกระแสที่ไหลตามธรรมชาติของแม่น้ำไว้แต่มันก็ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวที่นี่ได้เป็นอย่างดี จุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อก็คือจุดชมวิวซานชารินเจียซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะได้มีโอกาสสัมผัสโลกยุคที่ยังไม่มีเครื่องยนต์ใช้ ช่างไห่ฉิงสืบเชื้อมาจากชาวเรือและได้รับการศึกษาเขาพยายามรักษาไว้ซึ่งประเพณีชาวเรือของจีน
ที่นี่คือซานชารินเจียนะที่นี่เป็นเขื่อนทั้งสามบนแม่น้ำแยงซีเราใช้เรือแบบนี้เล่นในแม่น้ำแยงซีมาเป็นกว่าพันปีแล้วล่ะ เรือบางลำใหญ่กว่าเรือลำนี้อีก
ก่อนยุคเครื่องยนต์ผู้คนใช้เรือแบบนี้ในการสัญจรไปมาบนแม่น้ำแยงซีซึ่งมีหลายลักษณะและหลายขนาด เรือที่มีขนาดใหญ่กว่านี้เรียกว่าวูพาน หรือไม้ห้าแผ่น มันจะมีใบเรือที่ใช้เสาไม้ไผ่ในการควบคุมทิศทาง ใบเรือในภาษาจีนเรียกว่าแฟนแต่คำนี้มันหมายความว่าพลิกได้ด้วยดังนั้นชาวเรือจึงเปลี่ยนจากคำว่าแฟนเป็นคำว่าบูแทน
要我也我要，也我要，要也我，也我要，
ช่างให้ผมดูเชือกพร้อมกับร้องเพลงฮาวจีให้ผมฟัง มันเป็นเพลงแต่งขึ้นมาจากถ้อยคำที่ไม่เป็นคำเท่าไหร่
嘿坐九九九九
โอ้ ชิโยชิโย ชิโย พักแป๊บหนึ่งได้ไหม ผมเหนื่อยแล้ว ผมสามารถพูดชิโยชิโยชิโยตามเขาได้แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร
后来我也我要，要也我九九九九九
อ๋อ
好飞到
อืม
นี่คือวิธีผูกเชือก เราจะยึดมันไว้แน่นแบบนี้มันจะได้ไม่ขยับนะ ไม่ว่าเราจะขย่มมันแรงแค่ไหน
不会动的
นี่คือผ้าโพกหัวเราใช้มันโพกรอบหัวเรา มันช่วยปกป้องเราจากความร้อนความเย็นและเหงื่อที่ไหลย้อยลงมาละ และกระดุมนี่รวมถึงเสื้อผ้าทำมือทั้งหมดเลย เราจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ตลอดฤดูร้อนไปจนถึงฤดูหนาวเลยล่ะครับ
อ๋อ
哎我哎哦耶要
เมื่อพบกับนักท่องเที่ยวช้างและเพื่อนของเขาก็เริ่มทำการแสดงเรื่องราวในอดีตผ่านเสียงเพลง
โยกด้ามพายขึ้นมาสูงระดับประมาณคิ้ว แล้วก็วนลงมาระดับสะโพกโน้มตัวไปข้างหน้า
โอ้
ทำท่าพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยเหมือนยิงธนูออกจากคันเลยนี่ โอ
แต่สิ่งที่เขาทำ
้
มันฟังไม่ค่อยดูเรื่องเหมือนเสียงเรียกพลังแต่ถึงยังไงมันก็มีจังหวะจากโคลนอยู่ดี และขณะที่เรากำลังร้องเพลงนั้นเราก็ต้องทำท่าแบบกังฟูไปด้วย ดันออกไปดึงเข้ามาดันออกไปดึงเข้ามาพายเรือไปพายเรือไป
ยกขึ้นมาเท่าคิ้วดันลงไปเท่าสะโพก
อ๋อ
คุณต้องใช้แรงนะ ใช้แรงตลอดเลยนี่ให้
哎呦哎哎哎，是的，是的，哎哎
เรือดั้งเดิมลำนี้เคลื่อนที่ไม่ได้แล้ว ทอดสมอลงเช่นเดียวกับความทรงจำในอดีตของแม่น้ำแยงซีและถูกทอดสมอลงไปพร้อมกับมันก็คือวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเรือบนแม่น้ำแยงซีสวยละ แม่น้ำแยงซีช่วงกลางรายล้อมไปด้วยหุบเขาและซอกเขาลึกอยู่มากมายแม่น้ำตรงส่วนนี้จะแคบลงและตื้นขึ้น การสัญจรผ่านแม่น้ำช่วงนี้ในอดีตต้องอาศัยพวกลากเรือช่วยดึงเรือข้ามไป ผมรู้มาว่าผมต้องไปที่ลำน้ำเฉินนองซึ่งเป็นลำน้ำสาขาหนึ่งของแม่น้ำแยงซีที่นั่นมีคนลากเรืออยู่ ยังไม่เคยมีใครเล่าถึงประสบการณ์ในการลากจูงเรือให้ผมฟัง โอ้มันหนักมากเลย ลำน้ำเฉินนองทอดตัวอยู่ณใจกลางประเทศจีนมันขึ้นชื่อเรื่องท้องน้ำที่เต็มไปด้วยหินและขนาดลำน้ำที่แคบ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของชาวทูเจีย ผู้ที่มีความชำนาญด้านการลากเรือมากที่สุด ทุกๆวันนี้ชาวบ้านยังคงหาเลี้ยงชีพด้วยการใช้ทักษะนี้แต่ไม่ได้เพื่อขนย้ายเรือ แต่เป็นเพื่อการท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขามีรายได้ดีขึ้น
ทำไร่ทำนาอย่างเดียวมันไม่พอหรอก การท่องเที่ยวน่ะเป็นรายได้หลักของพวกเรา ผมเนี่ย เป็นชาวทูเจียนะ มาจากหมู่บ้านเหลาปิง ชื่อของหมู่บ้านตั้งตามรูปร่างของที่ดินที่นี่ในสมัยก่อนล่ะครับ เมื่อก่อนที่ดินแถวนี้มีลักษณะคล้ายที่ราบคล้ายคลองนะเวลาน้ำท่วมเราก็จะหยุดเพาะปลูกเราเพิ่งเริ่มหารายได้จากการท่องเที่ยวมาสักประมาณ ช่วง20 ปีนี่เองครับ ที่เราเริ่ม
ตงเป็นนักลากจูงเรือ และนี่คือลูกน้องเขา5 คน พวกเขาทั้ง6 คนจะทำการแสดงตามความต้องการของนักท่องเที่ยว วันนี้เขาจะสอนวิธีการลากเรือ 101 แก่ผม รองเท้าที่พวกเขาใส่เป็นรองเท้าเฉพาะที่ใช้สำหรับงานนี้ น่าเสียดายผมใส่ไม่ได้ เพราะเท้าผมใหญ่เกิน รองเท้าเหล่านี้เป็นหนึ่งในเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของชาวทูเจีย
ในสมัยก่อนพวกเราเคยใส่ชุดดั้งเดิม แต่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนมาใส่ชุดที่ทันสมัยกันหมดแล้วล่ะ
ชาวทูเจียต่อเรือพายด้วยโครงสร้างที่เรียบง่าย สร้างจากไม้กระดานและเชือกไผ่ ผมเริ่มจากการหัดพายเรือ
นี่ครับ เอามือขวาวางตรงนี้นะครับ นี่มือซ้ายนี่ไม้พายจุ่มน้ำพอยกขึ้นมาจากน้ำก็หมุนมือนะครับ นี่แหละ ถูกครับ หมุนมือ
อ๋อ
มือต้องอยู่นิ่งๆสินิ่งๆนั่นละนั่นละ
อ๋อหมุนเหรอ อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ อย่าให้มันไหลขึ้นไหลลงสินิ่งๆใช่ใช่ถูกถูกถูก
อ๋อ แบบนี้เหรอ
อย่าให้มันไหลขึ้นไหลลง มันต้องยึดกับตรงนี้ให้แน่น
อ๋อ เวลาเราเอาไม้พายเรือจุ่มลงไปในน้ำเราต้องมั่นใจว่าไม้พายถูกผลักไปด้านหลังเพื่อที่จะดันเรือให้ไปข้างหน้าแล้วเราก็ต้องคอยดูว่า ไม้พายถูกมัดไว้กับเรือแน่นหรือยังไม่งั้นเราอาจจะทำไม้พายหล่นลงน้ำได้นะไม่ง่ายเลยล่ะ
เราต้องใช้เวลาฝึกตั้งหลายปีถึงจะเป็นจะให้เป็นเลยไม่ได้หรอกคุณเพิ่งได้เรียนแค่พื้นฐานเท่านั้นต้องฝึกครับเทคนิคต่างๆไม่ใช่เรื่องง่าย
ผมอยากสัมผัสชีวิตคนลากเรือจริงๆผมจึงทดลองทำเทคนิคต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไปข้างหน้าครับ
อ๋อ
ไปข้างหน้าเลย ผูกมันไว้นะ จะได้แน่น
อ๋อ
ๆผูกไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เอาพาดไหล่ผูกแบบนี้จนสุดเชือกที่ใช้ลากนะ
อ๋อ
แล้วก็ ผูกมันแล้วก็ดึงมันขึ้น
อืม
รองเท้าที่ใส่ก็ต้องเกาะหินที่พื้นได้ดีต้องมองดีๆนะหาที่เหยียบที่มันยึดได้นะครับไม่ใช่อย่างนี้ครับต้องอย่างนี้
โอ้
พอยึดได้แล้วก็ดันตัวเองไปข้างหน้าอย่ารีบนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำท่าทางอย่างนี้นะฮึบ ยิ่งคุณเอนไปด้านหน้าเท่าไหร่ก็จะดึงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม อืม พอเราเอา เรือใส่ของหนัก2 ตัน แล้วก็ต้องมาดึงมันขึ้นเนี่ย ขณะที่ใส่รองเท้าหูคีบ มันลื่นอ่ะเพราะว่ามันเปียกน้ำ แล้วก็ต้องเดินบนพื้นหินด้วย ผมนึกไม่ออกเลย ถ้าเวลาฝนตกแล้วก็เป็นโคลน เอ้ย มันจะเป็นยังไงเนี่ยที่แน่ๆเห็นได้ชัดเลยว่า ถ้าทางผมไม่ดีเท่าคนพวกนี้ อุปกรณ์สำคัญมากอย่างที่คุณเห็นนะ คนพวกนี้ได้เปรียบในขณะที่ผมโดนดึงกลับตลอดเวลาเลยเฮ้ยมันหนักมาก ชาวทูเจียในหมู่บ้านของตงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพชาวนาแต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ยังคงพึ่งพาแหล่งน้ำในการขนส่งเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่ดี
สมัยก่อนนะการคมนาคมขนส่งยังไม่เจริญเกลือแล้วก็เสื้อผ้าต้องขนทางเรือครับก็เป็นอย่างนั้น
พวกเขาดำรงชีวิตกันแบบพอเพียงใช้สมุนไพรและแพทย์แผนโบราณ
อันนี้เอาไว้แก้ไข้นะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ใช้แก้ได้หมดเลยใช้เวลาเป็นหวัดด้วย
คุณดูเรื่องพวกนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เขาสอนกันมารุ่นต่อรุ่นล่ะครับสอนกันมาน่ะ
อ๋อคุณปู่ของตงให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรยาแก่ผมด้วย
อันนี้ช่วยในการไหลเวียนของเลือดนะดมดูสิลองดู
แล้วเอาพวกนี้ไปทำไงต่อ
ก็พอเราเป็นไข้ก็กินนะ
สำหรับหวัดธรรมดาไข้หรือไข้หวัดใหญ่แม้กระทั่งอาการตัวร้อนทั่วๆไป พวกเขาใช้สิ่งเหล่านี้ได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเลย
ในหมู่บ้านมีประชากรอยู่ประมาณ 2,000 คนนะครับ200 คนในจำนวนนี้เนี่ยเป็นนักลากเรือส่วนคนอื่นๆก็ ทำไร่ทำนา
ตะกร้าป้าเหรอ อ๋อวิถีชีวิตของชาวบ้านตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก ขอโทษนะ รถมันกระเด้ง กระเด้งมากจริงๆเลย บ้านหลังนี้คือบ้านแบบดั้งเดิมของชาวทูเจียซึ่งมีอายุกว่า 50 ปี บ้านของชาวทูเจียเป็นบ้านดินเหนียวมันสร้างจากดินที่อยู่บนพื้น
สมัยก่อนบ้านเราสร้างจากโคลนแล้วก็ไม้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็เปลี่ยนมาสร้างจากคอนกรีตแทนนะครับ ตามสมัยล่ะครับ
และที่ตรงนี้คือห้องเก็บของมีหมูตัวอ้วนน่ารักอยู่ตรงนั้นด้วยนะ มีไม้แล้วก็แน่นอนโลงศพ เขาทั้งสองเตรียมไว้เพื่อให้มั่นใจว่าวันที่พวกเขาจากไป จะมีทุกอย่างพร้อม คู่สามีภรรยาตระกูลชูมีลูกแต่เขาชอบใช้ชีวิตในเมืองมากกว่าทั้งสองจึงอยู่ตามลำพัง
คนหนุ่มสาวก็เข้าไปทำงานในเมืองหมดแล้วครับพวกเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีนี่แหละ
ผมไม่เคยหั่นด้วยมีดขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยพวกเขาทำแบบนี้ ผมรู้สึกเหมือนหั่นโดนนิ้วตัวเองอย่างนั้นเลยแต่ปกติผมจะทำแบบนี้นะผักพวกนี้คนกินได้แต่ผมจะหั่นให้หมูกิน พี่ว่าหมูจะชอบที่ผมทำให้มันไหม
对对对对。
ตงถือว่าเป็นคนในหมู่บ้านที่มีฐานะเนื่องจากเขามีบ้านที่ทันสมัยรถมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงและเรือยนต์มันทำให้เขาเดินทางไปศูนย์ท่องเที่ยวได้เร็วขึ้น จากบ้านเขาเดินทางขึ้นไปตามแม่น้ำไปยังศูนย์การท่องเที่ยวแล้วไปเปลี่ยนเป็นเรือดั้งเดิมพาลูกเรือและนักท่องเที่ยวมาจากนั้นก็เริ่มการแสดงลากจูงเรือ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมอยากทำในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีคนโทรตาม
เย้ โอ้ว้า
เย่เย่เย่ <laughs> เอาน่าผมร้องได้อยู่แล้ว ผมร้องได้นะ
เย้
โทนเสียงที่ตรงร้องอยู่เหนือความสามารถผมจริงๆ ผมทำไม่ได้ แม้แต่จะไต่ระดับเสียงให้เท่าเขาก็ตาม มันยากมาก พวกเขาร้องเพลงไประหว่างที่พายเรือแล้วก็ขึ้นไปตามแม่น้ำด้วย ตรงไม่ได้ถูกเรียกให้ไปที่ศูนย์นักท่องเที่ยวทุกวัน ขณะที่รอผมเลยช่วยดูแลหมู เอ้ย อุ้ย พวกเขาเอาธัญพืชผสมกับน้ำให้มันกินด้วย แบบนี้นี่เอง อ๋อ แบบนี้เหรอ นี่เป็นหมูที่เหม็นน้อยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาจริงๆอะนะ มันก็ดูเป็นผู้ดีๆอะ
อันนี้เอาไว้ให้หมูกิน คนก็กินได้เหมือนกัน เด็ดมันค่อยๆ แล้วก็เอาไปผัดกิน มันก็จะสดมากๆเลย
อ๋อ
จากแบบนี้จากแบบนี้เลยนะ
พวกนี้เป็นต้นอ่อน คุณจะเด็ดยอดมันออกแล้วก็มันจะได้แตกยอดขึ้นมาอีกใช่ไหม
ฉันไปกินทุกวันอิ่มหนำสำราญมากๆ
อืม
<laughs> วิวก็สวย ถ้าเหลือจากให้หมูฉันก็เอามาทำอาหารกิน
อืม
หลังกินข้าวฉันก็ดูทีวี
อ๋อ
มันสบายมากๆเลย
อ๋อ
เป็นแบบนี้แหละชีวิตฉัน
ผมถามเธอว่าเธอมีความสุขกับชีวิตแบบนี้ไหม เธอบอกว่ามี เธอมีความสุขมีอะไรสนุกๆให้ทำเต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าเขาสนุกที่สุดในชีวิตแล้วแบบเนี้ย ถ้าผมอยากจะเป็นคนลากเรือ ผมต้องมีรองเท้าที่เหมาะกับงาน โชคดีที่ในหมู่บ้านมีช่างทำรองเท้าพอดีเลย หวังเคยเป็นช่างไม้ ก่อนหน้าที่จะผันตัวเองมาเป็นช่างทำรองเท้า และประดิษฐ์อุปกรณ์ในการทำรองเท้าแบบดั้งเดิมออกมา ไม่เพียงเท่านั้นเขายังได้ดัดแปลงเชือกสานรองเท้า โดยการใช้เศษผ้าที่ใช้แล้วแทน
ผมทำอาชีพนี้มา30 ปีแล้ว อันนี้ไม่ใช่แบบที่เราทำมาแต่ดั้งเดิมนะ ผมออกแบบเครื่องมือของผมใหม่ รองเท้าพวกนี้เนี่ย มันสามารถกันน้ำได้ แต่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้ายางเนี่ยมันกันไม่ได้ รองเท้าแบบนี้ผมจะทำให้เฉพาะพวกคนที่ลากเรือเท่านั้นล่ะ
สุดท้ายเราก็ถูกเรียกไปทำการแสดง
นี่ของคุณ
จริงเหรอ มัน <laughs> คือรองเท้าฟางอะ เป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ได้สูดอากาศดีๆบนแม่น้ำต้องขอบคุณเรือของตง โอ้โอ มันเสียเหรอ ตลอดการเดินทางบนแม่น้ำแยงซี ผมเริ่มเข้าใจโลกของนักลาก เรือชาวทูจีตอนนี้เราติดอยู่บนเรือ เราจะไปหานักท่องเที่ยวทันไหมเนี่ย เขาต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะ จะเอาอันเก่าใส่ก็ใช่ที่นะ แต่เราไม่มีเวลาแล้ว ผมเริ่มกลัวแล้วเราจะไปสายนะ หวังว่าตอนไปถึงยังจะมีนักท่องเที่ยวอยู่นะ เราเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงที่จะต้องไปถึงศูนย์นักท่องเที่ยว ถ้าเราพายมันไป มันต้องไม่ทันแน่ๆ ได้แล้ว เย้ เก่งมากเลย ไม่เลว โอ้โหไม่เอาแล้วนะ โอ้โหคุณต้องเหนื่อยแน่เลย
希望希望。哦，累了。
โอ้ เหนื่อยไหม การเดินทางไปที่ศูนย์นักท่องเที่ยวต้องใช้เวลาประมาณ 45 นาทีโดยเรือยนต์ แต่ถ้าโชคยังเข้าข้างเราอยู่ เราอาจไปถึงทัน ไม่ โชคไม่เข้าข้างเราแล้ว เราต้องพายเรือไป ผู้เชี่ยวชาญด้านการพายเรือ ตรงได้ลองสตาร์ทเครื่องแล้ว แต่ก็ไม่ติดนะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย แล้วมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นด้วย แต่เรากำลังจะเกยฝั่งแล้ว น่าจะไม่ทันแล้วล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แย่จริงๆเลย
ในอนาคตคงมีคนลากเรือเหลือไม่กี่คน คนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อายุ50กว่ากันหมดแล้ว มันเป็นงานที่ต้องใช้แรง เสียเหงื่อ แล้วก็ใช้ความแข็งแกร่ง บางครั้ง หลังจากทำงานทั้งวันมันเหนื่อยมาก จนกินข้าวไม่ลงเลยล่ะ
พอเรามาถึงศูนย์การท่องเที่ยวปรากฏว่านักท่องเที่ยวกลับหมดแล้ว แต่ผมยังพอมีโอกาสได้ลองลากเรือจริง ต้องขอบคุณเหล่าลูกเรือที่น่ารักทุกคน เรามีลูกเรือ มีคนลากเรือและบนเรือลำนี้ พวกเขาพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ผมได้สัมผัสรสชาติในการเป็นคนลากเรือ และการลากเรือขึ้นฝั่ง การลากเรือของผมวันนี้สาหัสมาก ผมรู้สึกเหมือนกับจะลื่นล้มตลอดเวลา การเดินทางก็ลำบาก แต่สิ่งที่พวกเขาทำในอดีต การขนส่งของหนักกว่า2 ตันด้วยเรือแบบนี้ มันหนักหนากว่าหลายเท่าเลย ผมพูดได้เลยว่าคนเหล่านี้ยังดูแข็งแรงอยู่เลย เพราะว่าพวกเขาลากเรือนี่แหละ ตรงตัดสินใจรออยู่ในเรือยนต์ขณะที่เราถูกส่งขึ้นฝั่ง เขากลับมาอีกครั้งในหลายชั่วโมงต่อมาด้วยเรือพาย เขาไม่เคยลืมการพายเรือแบบโบราณเลย ผมรู้สึกพิเศษมากที่ได้มีโอกาสสัมผัสชีวิตแบบนี้แบบดั้งเดิมที่ยังคงเหลืออยู่ แต่นี่ก็เป็นวิถีชีวิตเท่านั้น ผมยังคงคิดว่ายังมีวิถีชีวิตอีกเท่าไหร่ที่ใกล้จะสูญหาย ขณะที่ผมเดินหน้าถ่ายทำรายการ Root Awakening ของผมต่อไป